ตอนที่หนึ่ง ช่วงไหนที่หัวใจจะหยุดสต็อป ผลเฉลยจากงานวิจัยทำให้เราต้องอึ้งทึ่งเสียว เพราะนอกจากจะบอกวันที่หัวใจหยุดเต้นได้แล้ว ยังระบุได้อีกแน่ เตรียมท่องพุทโธธัมโมสังโฆไว้ล่วงหน้าได้เลย เพราะมันคือช่วงเวลาเช้าวันจันทร์ แถมเป็นช่วงเวลาสามชั่วโมงแรกหลังจากตื่นนอนอีกด้วย วันจันทร์พาเฉา จากงานวิจัยหลายชิ้นที่ศึกษาประชากรจากหลายเชื้อชาติ ทำให้นักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่าอาการหัวใจล้มเหลวที่ทำให้นึกถึงแก่ความตายได้ นั้นมีแนวโน้มเกิดขึ้นน้อยที่สุดในช่วงเวลาวันหยุดสุดสัปดาห์ และพีคขึ้นไปที่สุดในช่วงวันจันทร์ ซึ่งจะพุ่งสูงขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับผู้ชายและ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับผู้หญิง ก็ไม่น่าแปลกใจเพราะใครๆ ต่างหงอยเหงาที่ต้องกลับไปทำงานหลังจากหยุดมาหลายวัน แต่คำถามที่ผุดขึ้นก็คือ ทำไมจึงไม่ใช่วันศุกร์ ซึ่งเป็นวันที่คนทำงานต่างเหนื่อยล้าจนถึงขีดสุดกันล่ะ แล้วทำไมจึงมีอัตราผู้เสียชีวิตในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์น้อยกว่า ทั้งที่แพทย์พยาบาลเข้าเวรประจำที่โรงพยาบาลน้อยกว่าและมีประสิทธิภาพในการทำงานก็ไม่ดีเท่ากับช่วงวันธรรมดาด้วย หัวใจล้มเหลว ปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดอัตราการเสียชีวิตมากระจุกกันอยู่ที่ในช่วงวันจันทร์ มีผลสัมพันธ์กับการดื่มหนักในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ พ่วงด้วยความตึงเครียดที่ต้องกลับไปทำงานนั่นเอง จากการศึกษาที่ตีพิมพ์ในวารสารการแพทย์ของอังกฤษ British Medical Journal ในคศสองพัน พบว่าแนวโน้มเช่นนี้เกิดขึ้นในหมู่ประชาชนชาวสกอต และจากการศึกษาอีกชิ้นหนึ่งพบว่ากลุ่มเกษียณอายุมีความเสี่ยงเป็นโรคหัวใจล้มเหลวที่อาจทำให้ถึงแก่ความตายในวันจันทร์ได้มากที่สุดกลุ่มหนึ่ง แม้ว่าบรรดาลุงป้าป้าจะไม่ต้องลากสังขารออกไปทำงานก็ตาม ข่าวดีก็คืออัตราการเสียชีวิตจากภาวะหัวใจล้มเหลว เกิดขึ้นน้อยที่สุดในวันอังคาร หัวใจงัวเงีย ช่วงเวลานี้เกิด ช่วงเวลาของวันที่เรามีสิทธิ์เกิดหัวใจล้มเหลวได้มากที่สุด คือตั้งแต่ หกนาฬิกาช่วงเที่ยง และ สาม ชั่วโมงแรกหลังจากตื่นนอน เป็นช่วงเวลาที่สุ่มเสี่ยงมากช่วงเวลาอื่นกว่าช่วงเวลาอื่นสามเท่า นั่นก็เพราะระดับฮอร์โมนคอร์ติซอล ระดับฮอร์โมนคอร์ติซอลคือระดับฮอร์โมนที่ร่างกายหลั่งออกมาเพื่อปรับกับภาวะความเครียด หรือเรียกกันง่ายๆว่าฮอร์โมนความเครียด อะดรีนาลีน และนอร์อะดรีนาลีน นอร์อะดรีนาลีนคือฮอร์โมนหรือสารสื่อประสาทที่หลั่งออกมาเพื่อควบคุมการตอบสนองทางร่างกายต่อความเครียด อยู่ในกลุ่มเดียวกับฮอร์โมนเครียด มีอีกชื่อหนึ่งว่า นอร์เอฟิ นอร์อิฟ นอร์เอฟิเนฟริน จะพุ่งขึ้นสูงหลังจากตื่นนอน ทำให้ความดันเลือดสูงขึ้น ทำให้ความดันเลือดสูงขึ้น และหลอดหดตัวจนหลอดเลือดหดตัวจนตีบ จึงถือเป็นช่วงเวลาที่สุ่มเสี่ยงที่สุด เพราะร่างกายต้องการออกซิเจนมาหล่อเลี้ยงหัวใจมากที่สุด เช่นเดียวกับช่วงเวลาที่เราออกกำลังกาย นอกจากนี้การแข็งตัวของเลือดยังเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่เสี่ยง ยังเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่เสี่ยง ยังเป็นอีกหนึ่งปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญ เนื่องจากลิ่มเลือดเป็นต้นตอของภาวะหัวใจล้มเหลวเช่นกัน ในขณะที่เราตื่นนอน เราจะเลือดของเราจะข้นผิดปกติ ในขณะที่เราตื่นนอนเลือดของเราจะข้นกว่าปกติ และร่างกายจะอยู่ในสภาวะที่สามารถสลายลิ่มเลือดได้น้อยกว่าเดิม ดังนั้นลิ่มเลือดที่เกิดในตอนเช้าจึงอาจกลายเป็นมัจจุราชที่คืบคลานแบบไม่รู้ตัวได้เหมือนกัน ในฝัน การนอนหลับในช่วงสุดท้ายถือว่าเป็นช่วงที่อันตรายเช่นกัน ซึ่งรวมอยู่ในช่วงเวลาหกโมงเช้าที่กล่าวไปข้างต้นด้วย ในขณะหลับ ความดันเลือดและอัตราการเต้นของหัวใจจะแผ่วเบา แต่ในช่วงเวลาหลับฝัน อาร์ อี เอ็ม Sleep ซึ่งเป็นช่วงสุดท้ายของการนอน ระบบประสาทอัตโนมัติ Autonomic Nervous System กำลังกำลังทำงานอย่างเต็มสูบ หัวใจเต้นรัวต้องการออกซิเจนในปริมาณมาก แน่นอนว่าปัจจัยเหล่านี้จะไม่เป็นอันตรายต่อผู้ที่มีสุขภาพแข็งแรง แต่ถึงแม้จะไม่ได้นอนตื่นสายกว่าเดิม ความเสี่ยงนี้ก็ยังไม่เลือนหายไป